สวัสดีจ้า มื้อนี้พ้อกับยายร้อยอีกแล้ว ยายร้อยมาแกงเห็ดสู่กินพี่น้อง นี่เห็ดรวมนะคะเด้อ เห็ดรวม เห็ดนาแร่ แกงใส่บวบค่ะพี่น้องค่ะ กำลังร้อนๆ อยู่เลยนี่ เพิ่งยกลงจากเตา ยายก็แกงใส่บวบนำค่ะพี่น้อง ใส่บวบนำ นัวแล้วค่ะ ใส่ส้มผักติ้วพี่น้องเอ้ย ร้อนๆ ใส่บวบ ใส่ส้มผักติ้ว ใส่ผักนางตูพี่น้องค่ะ หากะเอาลงจากเตาใหม่ๆ ซิมเบิ่งก่อนเด้อ แต่ว่าซิมเทื่อหนึ่งแล้วว่านัวแล้ว แซ่บพี่น้องเอ้ย เป็นส้มๆ นัวๆ ค่ะ แล้วก็หอมบวบเนาะค่ะเนาะ บวบที่ยายปลูกนี่เป็นบวบหอมเลยค่ะพี่น้องค่ะ ปลูกหลังบ้าน สามารถเก็บมาแกงกินได้ อร่อย รสชาติดีค่ะ พี่น้อง เบิ่ง พี่น้องเบิ่ง น่ากินมาก ก็สองมื้อพุ้นเด้พี่น้อง ก็จั่งได้แกงส่ำนี้นะ นี่เป็นเห็ด เห็ดตะไคร้ เห็ดดิน เห็ดหน้าแร่ เห็ดข่า รวมกัน แกง แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย แกงเห็ดนอกฤดูเนาะ เดี๋ยวนี้ก็เดือนตุลาแล้วเนาะ เดือนตุลาแล้ว ฝนยังตก ฝนตกก็เฮ็ดให้ยายไปหาเห็ดได้ เดี๋ยวมื้อนี้ยายก็สิเลาะอีก เนี่ย เพราะว่าป่าเห็ดกับวัดอยู่ที่เดียวกันเนาะค่ะเนาะ ยายแกงไปวัด ออกจากวัดยายก็มาหาเห็ดคือเก่า มื้อนี้ตื่นเช้าพี่น้องค่ะ มืดแน่ขออภัยด้วยค่ะเด้อ ตื่นเช้าวันนี้มาตื่นเช้า แต่ไม่ได้ทำเผ็ดนะคะ ใส่พริกแค่ 2-3 เม็ดเอง โอ้ย แซ่บพี่น้องเอ้ย ไปเด้อ ไปเด้อ ไปกินนำกันเด้อ ไผสิกินก็ได้ อร่อยมากๆ เลย ไปค่ะ ไปค่ะ ไปกินนำกัน แกงเห็ดรวม ใส่ผักติ้ว ผักนางตู หอมๆ เปรี้ยวๆ น้อยนึง นัวๆ ค่ะ ไปค่ะ ไปกินกับยายลอยค่ะ ก็ฝากติดตาม ฝากกดแชร์ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ